ในตัวอย่างนี้นะคะ จะพิจารณาการหาค่าของฟังก์ชันในสองรูปแบบค่ะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ ไซน์สองพายส่วนสามนะคะครูจะจัดโดยใช้โดยการปรับค่าให้เป็นค่าพายนำค่ะ จะได้เป็นพายลบพายส่วนสามนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งครูก็จะจัดไซน์สองพายส่วนสามนะคะ ให้เป็นพายส่วนสองนำค่ะ บวกด้วยพายส่วนหก ซึ่งพายส่วนสองบวกพายส่วนหกจะมีค่าเท่าเดิมนะคะ คือได้สองพายส่วนสามค่ะ อ่ะ มาดูด้านซ้ายก่อนนะคะ พายลบพายส่วนสาม พายเป็นบวกนะคะ เดินหน้า เอ่อ ทวนเข็มค่ะ ถึงค่าพายแล้ว พอลบก็คือถอยหลังคือย้อนกลับนิดนึง ตก quadrant ที่สองนะคะ all sin sin เป็นบวกค่ะ ตัวนี้เป็นบวกนะคะ จะได้เป็นไซน์พายส่วนสามซึ่งไซน์พายส่วนสามคือไซน์หกสิบนะคะ มีค่าเป็นรูทสามส่วนสองค่ะ มาด้านนี้นะคะ โจทย์เดียวกันนะคะ เอ่อ พายส่วนสองบวกพายส่วนหกนะคะ มาแค่นี้คือพายส่วนสองใช่ไหมคะ พอบวกอีกพายส่วนหกเดินหน้านิดนึง ก็ยังคงตก quadrant ที่สองอยู่ค่ะ ใน quadrant ที่สอง all sin sin เป็นบวกนะคะ แต่ไซน์เมื่อเป็นตัวส่งและไซน์เห็นพายส่วนสองต้องปล่อยตัวเองออกมาเป็นไซน์เมื่อเห็นพายส่วนสองต้องปล่อยตัวเองเป็น cos นะคะ ได้ cos พายส่วนหก ให้นักเรียนดูที่ตัวส่งนะคะว่าไซน์ตก quadrant สองนะคะ อย่าไปดูที่ผลลัพธ์คือ cos นะคะ เดี๋ยวจะสับสนค่ะ cos พายส่วนหกก็คือ cos สามสิบใช่ไหมคะ cos สามสิบจะมีค่าเป็นรูทสามส่วนสองค่ะ ไม่ว่าเราจะจัดในรูปแบบไหนนะคะ จัดแบบใช้พายนำกับจัดแบบใช้พายส่วนสองนำค่ายังคงเท่าเดิมค่ะ ถัดไปนะคะ ลองดูข้อที่สองค่ะ cos ห้าพายส่วนหกนะคะ อันนี้ครูจะลองจัดแบบนำด้วยพายเหมือนกันค่ะ พายเป็นตัวนำลบด้วยพายส่วนหกนะคะ เราจะเห็นว่าก็ยังคงตกใน quadrant ที่สองนะคะ cos เห็นพายก็ปล่อยตัวเองเป็น อ้าว ขอโทษค่ะ ขออภัยค่ะ เอ่อ เราจะต้อง อันนี้ตกอยู่ใน quadrant ที่สองใช่ไหมคะ all sin sin เป็นบวกใช่ไหมคะ แต่ cos อยู่ไม่ได้ค่ะ ได้ลบนะคะ ได้เป็นลบ cos พายส่วนหกค่ะ cos พายส่วนหกคือ cos สามสิบมีค่าเป็นรูทสามส่วนสองนะคะ กับอีกแบบหนึ่ง จาก cos ห้าพายส่วนหกนะคะ ครูก็จะจัดเป็น cos วงเล็บพายส่วนสองบวกพายส่วนสาม ซึ่งก็จะได้ค่าเท่ากับห้าพายส่วนหกนะคะ อันนี้ก็ยังคงตกอยู่ใน quadrant ที่สองนะคะ ถ้า cos นำพายส่วนสองให้ปล่อยตัวเองออกมาเป็นไซน์นะคะ quadrant สองเป็นลบก่อนนะคะ แล้วปล่อย cos ออกมาเป็นตัวไซน์ค่ะ คือถ้า cos นำแล้วเห็นพายส่วนสองต้องปล่อยตัวเองเป็นไซน์นะคะ จะได้เป็นลบไซน์ พายส่วนสามค่ะ ซึ่งไซน์พายส่วนสามก็คือไซน์หกสิบมีค่าเป็นรูทสามส่วนสองค่ะ เหมือนกันค่ะ เราจะคิดแบบพายนำหรือแบบพายส่วนสองนำค่าได้เท่าเดิมนะคะ ถัดไปดูตัวที่สามกันค่ะ tan สี่พายส่วนสามนะคะ ก็คือ tan วงเล็บพายบวกพายส่วนสามนะคะ ซึ่งถ้าพายก็เต็มที่ใน quadrant ที่สอง บวกเดินหน้าอีกนิดนึงไปตก quadrant ที่สาม all sin tan tan อยู่ได้นะคะ จะได้เป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เป็น tan พายส่วนสาม ซึ่งก็คือ tan หกสิบ องศามีค่าเป็นรูทสามนะคะ หรือถ้าเราจะจัด tan สี่พายส่วนสามนะคะ เป็นแบบ พายส่วนสองเป็นตัวนำอ๋ออันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้เกินเกินพายเราต้องใช้สามพายส่วนสองเป็นตัวนำนะคะ แล้วลบออกด้วยพายส่วนหกค่ะ ซึ่งจะยังคงมีค่าเป็นสี่พายส่วนสามเท่าเดิมค่ะสามพายส่วนสองเต็มที่ใน quadrant ที่สามพอลบถอยหลังตก quadrant ที่สามนะคะ tan กับ cos อยู่ได้ค่ะ เป็นบวกนะคะ เป็นบวก แต่ tan เมื่อเห็นสามพายส่วนสองหรือเห็นพายส่วนสองต้องเปลี่ยนตัวเองเป็น cofunction นะคะ ก็จะได้เป็น cos พายส่วนหกค่ะ cos พายส่วนหกก็คือ cos สามสิบใช่ไหมคะ ให้ไปนึกถึงค่า tan สามสิบมีค่าเป็นหนึ่งส่วน root สาม cos สามสิบเลยกลับเศษเป็นส่วนยังคงได้ root สามส่วนหนึ่งแต่หนึ่งไม่เขียนนะคะ ค่าจะเท่ากันนะคะสองข้าง ถัดไปนะคะลองมาดูที่ cosec บ้างค่ะ เอ่อ cosec สิบเอ็ดพายส่วนหกใช่ไหมคะ ก็คือสองพายลบถอยหลังด้วยพายส่วนหกค่ะ ยังเหลือเท่าเดิมนะคะ เอ่อสองพายเต็มที่พอลบถอยหลังตก quadrant ที่สี่ค่ะ ค่าของ cosec อยู่ไม่ได้นะคะ มันมีแต่ค่า cos กับ sec เป็นบวก cosec อยู่ไม่ได้ค่ะ ได้ค่าลบค่ะ ก็จะได้เป็นลบ cosec พายส่วนหกนะคะ cosec พายส่วนหกคือ cosec สามสิบนะคะ cosec สามสิบ ให้เราไปนึกถึงไซน์สามสิบมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองนะคะ ตัวนี้กลับขึ้นมาจะได้เป็นสองส่วนหนึ่งค่ะ cosec สิบเอ็ดพายส่วนหก ถ้าเราจัดให้สามพายส่วนสองนำนะคะ บวกคืนอีกพายส่วนสามก็จะมีค่าเป็น สิบเอ็ดพายส่วนหกเท่ากันค่ะ ตก quadrant ที่สี่นะคะ cosec อยู่ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นลบนะคะ แต่ cosec เมื่อเห็นสามพายส่วนสองนะคะ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cofunction ค่ะ จะได้เป็น sec พายส่วนสามนะคะ sec พายส่วนสามคือ sec หกสิบ ให้ไปนึกถึง cos หกสิบ มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น sec พายส่วนสามก็กลับสอง เออหนึ่งส่วนสองมาเป็นสองส่วนหนึ่งนะคะ ข้อข้อนี้จึงตอบว่าลบสองค่ะ เออข้อสังเกตนะคะ จะพิจารณาฟังก์ชันตรีโกณมิติใน quadrant ที่หนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่า เราดูเฉพาะ quadrant ที่หนึ่งนะคะอะลองมาดูตัวอย่างก่อนนะคะ จากไซน์สิบแปดองศานะคะ ถ้าครูจัดให้เป็นไซน์วงเล็บ เก้าสิบ ลบด้วย เจ็ดสิบสอง ก็เหลือ สิบแปด เท่าเดิมใช่ไหมคะ เก้าสิบ ลบ เจ็ดสิบสอง ตก quadrant ที่หนึ่งค่ะ ไซน์เมื่อเห็น เก้าสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cos นะคะ เจ็ดสิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ว่าไซน์สิบแปด องศาคือ cos เจ็ดสิบสอง ให้สังเกตนะคะว่าไซน์ cos เป็น co-function กัน สิบแปด บวก เจ็ดสิบสอง ต้องเป็น เก้าสิบ ค่ะ ค่าจะเท่ากันนะคะ เราจึงพอสรุปได้ว่าถ้าไซน์ยี่สิบ ก็จะมีความหมายเท่ากับ cos เจ็ดสิบ เพราะ เจ็ดสิบ ยี่สิบ บวกกันได้ เก้าสิบ ไซน์กับ cos เป็น co-function กันนะคะ ตัวอื่นก็คิดแบบทำนองเดียวกันเลยนะคะ เราลองมาดูฟังก์ชัน tan บ้าง จาก tan สามสิบสอง องศานะคะ tan สามสิบสอง องศาก็คือ tan วงเล็บ เก้าสิบ ลบด้วย ห้าสิบแปด องศานะคะ เราเห็นว่าตก quadrant ที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต่ tan เห็น เก้าสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น co-function คือ cos นะคะ cos ห้าสิบแปด ค่ะ tan สามสิบสอง องศามีค่าเท่ากับ cos ห้าสิบแปด เช่นเดียวกันค่ะ tan กับ cos เป็น co-function กัน มุมนี้ต้องบวกกันได้ เก้าสิบ นะคะ ดังนั้นถ้าเราไปเริ่มที่ cosec สามสิบ บ้าง ก็จะมีความหมายว่า sec หกสิบ ค่ะ เพราะ cosec กับ sec เป็น co-function กันใช่ไหมคะ แล้วมุม สามสิบ บวก หกสิบ เป็น เก้าสิบ ค่ะ เราจะมาฝึกใช้การจัดมุมแบบได้ฟังก์ชันตัวเดิมกับได้ฟังก์ชันเป็น co-function ค่ะ นะคะ มาลองดูข้อที่หนึ่งนะคะ ไซน์สองร้อยแปดสิบ เราจะจัดเป็นไซน์สองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ บวก สิบ ค่ะ คูณอยู่กับ cosec แปดสิบ แปดสิบ ก็คือ เก้าสิบ องศาลบ สิบ นะคะ cos สามร้อยยี่สิบ ก็คือ cos สองร้อยเจ็ดสิบ บวกอีก ห้าสิบ นะคะ คูณอยู่กับ sec หนึ่งร้อยสี่สิบ ขอจัดเป็น เก้าสิบ บวก ห้าสิบ นะคะ บวกด้วย tan สองร้อยเก้าสิบ ก็คือ tan สองร้อยเจ็ดสิบ บวก ยี่สิบ ค่ะ คูณอยู่กับ cos สองร้อยห้าสิบ ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วย ยี่สิบ นะคะ เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ความหมายก็คือ สาม พายส่วนสองนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น co-function ค่ะ เก้าสิบ ก็คือพายส่วนสองนะคะ เราต้องเปลี่ยนรูปแบบเป็น co-function อีกนะคะ มาลองดูตัวแรกเลยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ เต็มที่ quadrant ที่สาม บวกอีก สิบ ก็คือตก quadrant ที่สาม สี่ ค่ะ โทษ ตก quadrant ที่สี่นะคะ ค่าของไซน์เป็นไงคะ เป็นลบนะคะ เพราะ quadrant ที่สี่มีแต่ cos กับ sec เป็นบวกค่ะ ไซน์เมื่อเห็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น co-function คือ cos ของมุม สิบ นะคะ ต่อไปค่ะ เก้าสิบ ลบ สิบ ตก quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่หนึ่งทุกฟังก์ชันเป็นบวกค่ะ แต่ cosec เมื่อเห็น เก้าสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cofunction คือได้ sec สิบ องศานะคะ ตัวนี้ตก quadrant ที่สี่ใช่ไหมคะ cos ต้องเป็นบวกค่ะ แต่ cos เห็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cofunction จะได้เป็น sin ห้าสิบ นะคะ ถัดไปค่ะ เก้าสิบ บวก ห้าสิบ ตก quadrant ที่สองใช่ไหมคะ ค่าของ sec อยู่ไม่ได้นะคะ มีแต่ sin กับ cos เอ๊ะ ขอโทษ มีแต่ sin กับ cosec ที่อยู่ได้ค่ะ sec อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น sec จะได้ค่าเป็นลบค่ะ แต่ sec เห็น เก้าสิบ ปั๊บ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cofunction คือ cosec ห้าสิบ นะคะ มุมนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ เต็มที่ quadrant ที่สาม เดินหน้านิดนึง ตก quadrant ที่สี่ค่ะ tan อยู่ไม่ได้ค่ะ ต้องได้ลบนะคะ แต่ tan เห็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cos ค่ะ เป็น cofunction ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ นี้ตก quadrant ที่สามนะคะ cos อยู่ได้นะคะ แต่ cos เห็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น tan ยี่สิบ องศาค่ะ ตัวนี้คูณกันเราก็จะเป็น cos เอ่อ เป็นลบ cos สิบ องศาคูณ sec สิบ องศานะคะ อันนี้บวกคูณลบเราจะได้ลบค่ะ sin ห้าสิบ คูณ cosec ห้าสิบ นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้บวกคูณลบก็จะได้ลบนะคะ cos ยี่สิบ tan ยี่สิบ ในคลิปแรกนะคะ จำได้ไหมคะว่า cos A คูณ sec A เอ เอ หมายถึงมุมเดียวกันนะคะ ออกมาได้หนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแรกชุดแรกได้ลบหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ sin A คูณ cosec A ก็คือขอให้มุมนี้มันเหมือนกันนะคะ มุมนี้เหมือนกัน ออกมาจะได้หนึ่งค่ะ เหมือนกันนะคะ tan A คูณ cos A ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งค่ะ ก็จะได้ลบหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือลบสามนะคะ มาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองนะคะ cos ของมุมลบ อ่า ครูพูดให้ฟังนิดนึง cos ของมุมลบตก quadrant ที่สี่ใช่ไหมคะ จะได้บวก cos นะคะ sec ของมุมลบก็ตก quadrant ที่สี่เช่นเดียวกันจะได้บวกค่ะ ตัวที่เหลือจะเป็นลบหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น cos ลบสองร้อยแปดสิบออกมาได้บวกนะคะ เป็นสองร้อยแปดสิบแปดนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือ cos เขียนไปเหมือนเดิมก่อนก็แล้วกันนะ ขอคลายออกมาจากเครื่องหมายลบก่อนค่ะ แทนลบจะได้ลบแทนค่ะ cos สองร้อยแปดสิบแปดนะคะ จัดเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ บวก สิบแปด ค่ะ cos เจ็ดสิบสอง ก็จัดให้ลง สิบแปด บ้างนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ ลบด้วย สิบแปด ถูกไหมคะ ข้างล่างนี้ tan หนึ่งร้อยหกสิบสอง ให้จัดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็จะลบอีก สิบแปด ก็จะได้เท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ ไซน์ให้เราจัดลง สิบแปด อีกค่ะ จะได้เป็น เก้าสิบ บวกด้วย สิบแปด นะคะ เห็นไหมคะ ทุกตัวครูจะจัดตัวหลังเป็น สิบแปด หมดเลย เพื่อให้สอดคล้องกับ tan ของ สิบแปด องศาตัวนี้ค่ะ ถัดไปนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ เต็มที่ quadrant สาม บวกเดินหน้านิดนึง ตก quadrant ที่สี่ ใช่ไหมคะ all sin tan cos cos อยู่ได้นะคะ cos จะเป็นบวกค่ะ แต่ cos พอเห็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น sin ค่ะ ได้ sin สิบแปด องศานะคะ เก้าสิบ ลบ สิบแปด ก็ตก quadrant ที่หนึ่งค่ะ เป็นบวกทุกฟังก์ชันนะคะ แต่ cos เมื่อเห็น เก้าสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น tan ค่ะ เป็น co-function นะคะ ได้ tan สิบแปด ค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะ ตก quadrant ที่สองค่ะ เอ่อ quadrant ที่สอง all sin sin จะเป็นบวกนะคะ tan อยู่ไม่ได้นะคะ tan ต้องได้เครื่องหมายเป็นลบค่ะ แต่ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นี้จะได้ฟังก์ชันตัวเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นลบ tan สิบแปด องศานะคะ สำหรับตรงนี้ เก้าสิบ บวก สิบแปด เก้าสิบ นำเป็น co-function นะคะ ตก quadrant ที่สอง all sin sin อยู่ได้ค่ะ sin อยู่ได้นะคะ แต่ sin เห็น เก้าสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cos ค่ะ อันนี้นะคะ ลบลบเป็นบวกไปใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็ตัดกันนะคะ เราจะได้ว่า sin a เอ่อ sin สิบแปด หาร cos สิบแปด ก็เหมือน sin a หาร cos a จะได้ค่าเป็น tan นะคะ เป็น tan สิบแปด องศาค่ะ ลบกับ tan สิบแปด องศาของเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นศูนย์ค่ะ ต่อไปดูข้อที่สามกันนะคะ ไซน์ของมุมลบต้องได้ลบไซน์ของมุมนั้นนะคะ คือได้ลบไซน์สองร้อยสามสิบสี่ องศาค่ะ ขอเขียนตามโจทย์เดิมไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจัดพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ เอ่อ สำหรับ ไซน์สองร้อยสามสิบสี่นะคะ คือเราพยายามจัดให้ไปลงมุมที่สามสิบหกเนี่ยค่ะ ก็ควรจะใช้ว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศาลบด้วย สามสิบหก องศานะคะ cos สองร้อยสิบหก จัดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบวกด้วย สามสิบหก นะคะ ไซน์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็จัดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย สามสิบหก ค่ะ cos หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็ควรจะจัดเป็น เก้าสิบ นะคะ บวกด้วย สามสิบหก ค่ะ เช็คดูนะคะ ทุกตัวยังได้ค่าเท่าเดิมนะคะ ถัดไปค่ะ มุมนี้ตก quadrant ที่สามนะคะ all sin tan tan กับ cos อยู่ได้นะคะ แต่ sin อยู่ไม่ได้ค่ะ sin ต้องได้ลบนะคะ ลบเจอลบก็เลยเป็นบวกไปนะคะ อ่ะครูเขียนค้างไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ได้ลบค่ะ แต่ sin เนี่ยเห็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น cos นะคะ ได้ cos สามสิบหก องศานะคะ ลบ ตัวนี้ตก quadrant ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เต็มที่เดินหน้านิดนึง ตก quadrant ที่สามนะคะ all sin tan tan อยู่ได้นะคะ แต่ cos อยู่ไม่ได้ค่ะ cos ต้องได้ลบค่ะ ทีนี้ cos เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังได้ฟังก์ชันตัวเดิมนะคะ ก็เลยได้เป็นลบ cos สามสิบหก องศาค่ะ สำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบหก ตก quadrant ที่สองนะคะ ไซน์อยู่ได้นะคะ ไซน์เป็นบวกค่ะ แต่ไซน์เจอกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังได้ฟังก์ชันเดิมนะคะ คือได้ไซน์สามสิบหก ค่ะ สำหรับมุมนี้ เก้าสิบ บวกเดินหน้านิดนึง ตก quadrant ที่สองนะคะ ค่าของ cos อยู่ไม่ได้นะคะ quadrant สองต้องเป็นลบค่ะ ค่าของ cos ต้องเป็นลบนะคะ แต่ cos เห็น เก้าสิบ ต้องปล่อยตัวเองเป็น sin ค่ะ ได้ลบ sin สามสิบหก องศานะคะ แล้วตรงนี้คูณด้วย tan สามสิบหก องศาค่ะ ต่อไปนะคะ ลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ cos สามสิบหก บวก cos สามสิบหก จะได้เป็น สอง เท่าของ cos สามสิบหก องศาค่ะ ลบคูณลบนี้ก็เป็นบวกใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า sin สามสิบหก บวก sin สามสิบหก องศาได้เป็น สอง sin สามสิบหก องศานะคะ คูณอยู่กับ tan สามสิบหก องศาค่ะ ซึ่งสองเนี่ยตัดกันนะคะ cos A cos สามสิบหก หารด้วย sin สามสิบหก ก็คือ cos A หารด้วย sin A ความหมายคือ cos นะคะ จะได้เป็น cos ของมุม สามสิบหก องศาค่ะ คูณอยู่กับ tan สามสิบหก องศานะคะ เหมือนกับ tan A คูณ cos A ใช่ไหมคะ มุมเหมือนกันค่ะ จะตอบหนึ่งนะคะ ข้อนี้ เป็นไงคะ พอไหวไหม